สอนน้องใหม่ใช้รถคันนี้นะ
งานก่อน
มา อ้าวพี่วสินมา ผมจะแนะนำการใช้รถคันนี้ มาลงมา เร็วๆลงมา เอาวันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบรถ แรงดันสูงนะครับผม วันนี้พระเอกก็คือพี่วสินนะฮะ อันนี้ผมว่างแล้วผมสอบเสร็จแล้วผมว่างแล้ว ผมมีเวลาทำคลิปแล้ว พี่วสินจะเหนื่อยขึ้นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปตรวจประปาหัวแดงด้วย แล้วก็เรียนรู้เรื่องรถก่อน อ้าวเช้าสวัสดี สวัสดีทุกท่านครับเช้าวัน อาทิตย์ที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ เช้า วันที่9ครับผม9ตุลาคมนะฮะ เราหลังจากเรามารวมพลรวมแถวเพื่อที่จะ ตรวจเช็คอุปกรณ์ความเรียบร้อยของสถานีที่เป็นรถดับเพลิงกู้ภัยนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้อ้าวพระศิลป์มาเดี๋ยวพี่จะแนะนำ เปิดฝาข้าง ทำตามขั้นตอนเลยเปิดฝาข้าง เดี๋ยวพี่เรียกครูฝึกมา เขาบอกว่า ตามที่เราอบรมมาเนี่ย แผนการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ เขาใช้ 70 20 10 70 ก็คือการทำงานเรียนรู้จากการทำงาน 20 นี่ก็คือ เรียนรู้ จากผู้ที่ให้ความรู้เหมือนกับครูฝึกผู้ที่เป็นรุ่นพี่ให้ความรู้ อีก 10% ก็คือจากการอบรมเอาเปิดข้างด้วยเปิดข้างซ้ายนะเปิดข้างซ้ายนะ รถคันนี้จะเหมาะสำหรับการเข้าในชุมชนนะครับ ในซอยแคบนะครับพื้นที่ที่แคบๆนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวได้คล่องตัว น้ำมีน้ำ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เคยเห็นนะฮะ มีน้ำอยู่ ที่ว่ามันน่าจะโชคมันน่าจะพังเดี๋ยวปล่อยก่อน
โช้คมันไม่มีโช้ค มันมีโช้คฝั่งเดียว
เดี๋ยวปล่อยก่อน มันเปิดไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยว มีน้ำอยู่200 ลิตรนะครับ200 ลิตรแล้วก็ใช้ระบบ เครื่องยนต์เดี๋ยวผมจะ แนะนำในการใช้งานพี่วสินมา อันดับแรกครับ ไปถึงจุดเกิดเหตุ เปิดแบตเตอรี่ นี่คือจุดที่เปิดแบตเตอรี่ฮะนี่ฮะ ดึงมาฝั่งนี้ เปิดมา กดลงกดลงกดลงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน นี่ ปึ๊บ เบี่ยงมาฝั่งนี้เห็นไหมเขาทำให้สัญลักษณ์ให้อยู่ เบี่ยงมาฝั่งนี้สังเกตจากตัวนี้เนี่ยจะมีไฟขึ้นอันนี้พร้อมใช้งานแล้ว มีแบตเตอรี่แล้วสองมาดูที่ตรงนี้ฮะ จะมีสีเขียวนี่คือสตาร์ทอันนี้คือดับ เราก็สตาร์ท ไปเลย กดเปิดสตาร์ทไปเลยเนี่ยจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ สตาร์ทเลย บิดมาเหมือนมอไซค์นะ นั่นง่ายไหมทีนี้ง่ายไหมง่ายนะเอาขั้นตอนนี้ก่อน off ไปก่อน น้องท็อปเอาหัวฉีดแรงดันสูงออกมา เดี๋ยวพี่จะบอกตามขั้นตอนเอายกออกมาเลย พิเศษอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เนี่ยจะมี อันนี้เป็นเครื่องที่ระบายควันนะครับ หมายถึงว่าถ้ามันควันเยอะเนี่ยเราจะใช้เครื่องนี้ในการเป่าแล้วก็เป่าควันเพื่อที่จะนำทางให้เรามองเห็นแสงเพลิงนะครับหรือว่าระบายควันจากห้องนั้นให้อย่างรวดเร็วทีนี้นี่คือหัวฉีด หัวฉีดนะครับหัวฉีด เอาวางลงพื้นหลักความปลอดภัยเอาหัวฉีดแรงดันสูงเนี่ยวางลงพื้นไม่ใช่วางทั้งดุน เอาปลายมันทิ่มลงเอาปลายมันทิ่มลงแล้วก็จับอันนั้นมันขึ้น ครับ เนี่ยแบบนี้หลักความปลอดภัยเพราะตัวเนี้ย เผื่อมันจะไปโดนเพื่อนเวลามันแรงดันสูงใช่ไหมทีนี้มันสำคัญมันคือตรงนี้ครับ นี่ท็อปไปเปิดใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเป็นตัว แบตเตอรี่มันสามารถแกะได้เห็นไหมครับอันนี้คือหัวใจหลักของ หัวฉีดตัวนี้ฮะมันจะมีแบตเตอรี่ control อันนี้คือปุ่ม เปิดปิดนะครับเวลาเราประกอบมันก็จะมีช่องที่ประกอบเข้าไปอยู่นะครับ ดันเข้าไปปึ๊บเห็นไหมรูปแบบมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมทีนี้ ท็อป เล็งไปตรงนู้น เล็งไปตรงนู้นเล็งไปตรงหน้ารถ ถือดีๆนะท็อปนะ นี่แบบนี้นะ ถือให้แน่นๆนะแรงดันมันสูงนะ ทีนี้พี่จะสตาร์ทให้ ท็อปมีหน้าที่กดคันบีบตัวนี้นะ เปิดก่อนแล้วกดคันบีบเอานะเดี๋ยวพี่จะสตาร์ทให้ อันนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ ปึ๊บ on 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 พร้อมเปิดเครื่องสตาร์ท ดึง
ตัวนี้เป็นน้ำตัวนี้เป็นทรายตัวนี้ทราย
ทีนี้เครื่องยนต์พร้อมแล้วมาที่หัวฉีดแล้ว เอานะ หัวฉีด สายในความยาวเนี่ยประมาณสัก30 เมตรลากเข้าไปในที่เกิดเหตุได้เลยนะครับ ไปถึงเราเห็นไฟตรงไหนเราก็ลากเข้าไปแล้วก็เปิดฮะเปิด ปึ๊บพร้อมใช้งานกดเลย กดคันบีบ นั่นไง เห็นไหมครับเล็งไปเลยมองไปที่ไฟนั่น เล็งไปเลยยิงไปเลย นั่นหลักดีๆเอาเท้านำหน่อยเท้านำเท้าตามเอายิง เห็นไหมครับนี่เอาสูงๆหน่อยครับสูงๆหน่อย ยกขึ้นสูง นี่แหละครับเห็นไหมฮะ นี่คือวิธีการใช้รถเคลื่อนที่เร็วแรงดันสูงครับนะครับเป็นไงบ้างครับแรงดันสูงไหม
ก็สูงครับ
<laughs> ก็หวังว่า ทบทวนนะท็อปนะทบทวนเอาวางไว้นะเดี๋ยวพี่เก็บเองนะครับก็เป็นการรบกวนเวลาน้องเขาจะไปเรียนอยู่นะฮะ นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปเรียนต่อใช่ไหมท็อปวันนี้ไปเรียนไหมโอเคโอเคประสบความสำเร็จโอเคขอบคุณมากครับท็อปครับครับครับสวัสดีครับท็อปครับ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  ครับท่านผู้ชมฮะก็ นี่นะฮะเป็นการ เรียนรู้แล้วก็ให้น้องๆได้ฝึกการใช้อุปกรณ์ในทุกเช้านะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะนะครับผมครับ